สวัสดีค่ะทริปนี้เรามาดูสายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เป็นไม้พุ่มเตี้ยค่ะ สายพันธุ์นี้จะเป็นปลาทองนำโชคนะคะ ปลาทองนำโชคจะมีความเก๋ไก๋ที่ตัวดอกเขาค่ะ เป็นไม้พุ่มเตี้ยนะคะ แล้วก็ลักษณะดอกจะเป็นดอกที่แปลกมากค่ะ คือเขาคล้ายปลาทองนะคะโดยดอกจะโป่งด้านล่างคล้าย
ไม้ด่างไม้มงคลครับต้นชนีก็มีนะ
กับท้องปลานะคะ ต้นอวบน้ำนะคะ ใบมีสีเขียวแล้วใบเงางามมากค่ะ ค่ะ ส่วน ดอกเป็นดอกที่เก๋ไก๋และสวยงามมากนะคะ คือดอกเขาอะจริงๆแล้วมันเหมือนตัวปลามากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะตรงปลายจะเป็นเหมือนท้องปลานะคะ ตรงนี้หน้าปลาเราก็เลยเรียกว่าปลาทองนำโชค ซึ่งเป็นไม้ที่ให้ความสวยงามนิยมปลูกกับแดดรำไรนะคะ เป็นไม้ที่อวบงามเพื่อนๆจะเห็นว่าความเงาใบของเขาใบออกเป็นตีคู่นะคะ แล้วก็ ดอกของเขาจะออกตามซอกกิ่งนะคะ ปลายกิ่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะจะออกตัวปลาจะออกตามซอกกิ่งนะคะค่ะ สวยเก๋สะน่ารักค่ะ ส่วนลำต้นจะเป็นแบบนี้นะลำต้นจะเป็นตรงข้างล่างจะเป็นเปลือกสีน้ำตาลนะคะ แผ่นหลังจะเป็นความมันใบเป็นใบที่ใบหนานะสำหรับ ทุกท่านที่จะหาสายพันธุ์นี้มาปลูกกันนะคะค่ะ ส่วนตรงครึ่งด้านบนจะออกก้านสีเขียวหน่อยนะคะค่ะ ก็เลยเรียกกันว่าปลาทองนำโชคนะคะ ให้เพื่อนๆดูค่ะ เป็นไม้พุ่มนะคะเป็นไม้พุ่มเตี้ยน่ารักมากค่ะ ค่ะ ลักษณะก็เหมือนตัวปลานะคะ เพื่อนๆดูใบหนา ปลายใบแหลมใบเงามันสวยมากค่ะน่าปลูกมากค่ะค่ะ ดอก ตัวของเขาดอกของเขาอะเป็นลักษณะเหมือนโป่งด้านล่างนะคะคล้ายท้องปลาทองอะค่ะคุณดอกโป่งด้านล่างค่ะ คล้ายท้องปลาทองเนาะแล้วก็ปลายกลีบดอกจะมีลักษณะจูนะคะ คล้ายปากปลาทอง ดอกออกตลอดปีนะคะ เชื่อว่าเป็นไม้มงคลค่ะ ความเชื่อก็ว่ามีเงินมีทองเข้าบ้านนะคะ ส่วนดอกจะเป็นสีส้มสดนะคะ คุณดอกออกตามซอกกิ่ง แล้วก็เป็นสีส้มสดเลย ดกมาก เราจะพบดกมากในช่วงหน้าหนาว เพราะฉะนั้นเราแนะนำนะ ถ้าใครมีครอบครองอยู่ แนะนำให้พรมน้ำทุกวันทุกเช้าค่ะ พรมตั้งแต่ยอดกิ่งลงมาข้างล่าง คือสร้างความชื้นให้เขาแล้วอย่าเขาตากแดด เพราะฉะนั้นดอกจะเยอะมาก เราดูลักษณะว่าหน้าหนาวทำไมดอกเขาออกเยอะ เขาชอบความเย็นความชื้นนะคะค่ะ ส่วนดินเป็นดินโปร่งนะคะ ดินร่วน แล้วก็อย่าทำน้ำขังนะ น้ำระบายได้ดีค่ะ เห็นไหมคะ ทรงใบสวยมาก คุณทรงใบสวยมากค่ะ โค้งสลับตอบรับกันดีนะคะ ปลายใบแหลมสวยน่ารักมากค่ะ ใบมันมากนะคะ ค่ะ ก็ดอกจะออกช่วงหน้าหนาวอะเยอะมากค่ะ เต็มต้นเลยค่ะ ใบสวยเป็นมันนะคะ ทรงพุ่ม แต่เขาจะโตช้านิดนึงนะ เหมาะสำหรับการปักใส่กระถางแขวนนะคุณ แต่ก็ใส่กระถางตั้งก็ได้ แต่ใส่กระถางแขวนจะสวยมากค่ะ เห็นไหมคะ ก็ถ้าใครหาไม่ได้ก็ติดต่อมานะคะ ก็ตอนนี้ก็พร้อมจำหน่ายความแข็งแรงเราก็ เนี่ยค่ะ <laughs> กลิ้งล้มลุกคลุกคลานเนี่ยค่ะ เราจะปลูกแบบนี้เราใส่อาหารแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็กระถางหนึ่งก็มีความแข็งแรงพอสมควรค่ะ เขาจะโตขึ้นเรื่อยๆ แต่จะบอกว่าขยายพันธุ์ง่ายๆ เพื่อนๆเห็นรากตรงนี้ไหม เห็นรากไหมคะ เนี่ยรากตรงเนี้ย เนี่ยตรงก้านเนี่ย ค่ะ เราก็กรรไกรมาตัดนะคะ แล้วไปขยายพันธุ์ได้ค่ะ ก็ให้เป็นของขวัญเพื่อนๆได้นะคะ เพราะเป็นปลาทองนำโชคค่ะ เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ น่ารักมาก สีสดใสสวยงามนะคะ ค่ะ ค่ะ ปลาสวยงามมาก ค่ะ ตอนนี้ก็ขยายเยอะ เดี๋ยวมาดูกอที่เรา ชำไว้เยอะๆนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็มีพร้อมจำหน่ายเยอะนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็เราจัดส่งเก็บเงินปลายทางได้นะคะ ก็เยอะแยะเลยค่ะ ช่วงนี้ก็พร้อมแล้วก็มีดอกติดเยอะเลยนะคะ เพื่อนๆจะเห็นดอกเนี่ยค่ะ ดอกจะเป็นหนักเหมือนตัวปลานะคะ ใบเงามันสวยงามทุกใบนะคะ ค่ะ แนะนำให้อยู่แดดรำไรถึงที่ร่มนะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เห็นไหมคะ ปลาสวยๆค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ